Birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอให้คุณพ่อนะครับมีความสุขและก็พร้อมกับลูกๆสองคนนะครับท่าน ผู้กองเหลิมและก็ พี่อุนะครับเฮฟ
Birthday to you เอา ท่านนายแพทย์นะครับหรือว่าคุณพ่อนะครับมีอะไรจะกล่าวกับแขกที่มาร่วมงานวันนี้ไหมครับเป็นเชิญครับผมเอาไม่ให้เพื่อน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแขกทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆครับ ขอบคุณมากๆที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ ขอบคุณที่มาอวยพรให้พ่อศรีทน ของเรานะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตนิดนึงนะครับที่ไปที่มาที่เจริญศิลป์มาวันนี้นะครับบอกนะครับบอกให้พี่น้อง FC เฮาในไลฟ์สดตอนนี้ประมาณ666ท่านนะครับที่ไปที่มาคือ ว่าเป็นอย่างครับวันนั้นทางท่านนายแพทย์ปริญญาทางท่านผอ.ทางสื่อสารทาง เสียบอย พี่อุเพิ่นว่า เข้าเสียเอาอย่างมานอสิไกลวันเกิดเพิ่นเลยให้เลขาเพิ่นนะครับเลขาเพิ่นคือหมอนุ้ยนะครับนายแพทย์ปริญญาว่าเลขาจัดการก็เลยยกหูหาพี่เข็มตอนนั้นรถเท่ายังคะแนนเรียบร้อยเหมือนป่ะครับจ้างข้ามปีนะครับปรบมือขอบคุณท่านนายแพทย์ปริญญานะครับสงกรานต์นะครับไม่แน่นะครับพี่เข็มสงกรานต์เพิ่นมาหามือใส่เลยนะครับเอาขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ เอาฝากร้านเมื่อกี้เค้กนะครับร้านอะไรนะ ท่านเภสัชแขกร้านเราชื่อ อินดี้ไอนะครับอยู่ที่แถวบขส.กาฬสินธุ์นะครับ คนขายก็สวยสามีก็รอลูกค้าก็ใจดีใจดีผู้ได้ไปซื้อเฮงๆปังๆรวยๆครับแล้วก็ อีกหนึ่งนะครับอาชีพของทางน้องชายนะครับฮอตดี้แล้วก็ป๋อมแปมนะครับ ปลายนาหมูกระทะพี่น้องกับร้านใส่เฮ้าบอกไก่ครับอยู่หน้ามนผมว่าเปิดได้หามือเลยผมว่ามันผมไปอยู่ซี่มือนะครับบอกไก่อยู่หน้ามนบรรยากาศแคมปิ้งนะครับฝากไปเด้อท่านนายแพทย์บอกว่าเมื่อวานนี้ซื้อของเตรียมงานก็เลยไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวท่านนายแพทย์พี่เหลิมแล้วก็ทางพี่บอย ฝากท่านเภสัชแขกด้วยนะครับ นี่น้ำมนต์กับคนน้ำมนต์เอาอีกหนึ่ง ธุรกิจอีกหนึ่งร้านนะครับฝากอุดหนุนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะครับ เอาเว่าหยังกับเพื่อนบ่เอา เว่าเราบอกเอาจังหน่อย
มื่อนี้ขอบคุณนะคะ พี่สอพี่นุ้ยนะที่นำพาเรามาเจอมิตรภาพที่ดีมากๆนะคะ
ครับผม ครับผม
เป็นเกียรติของเราสองคนมากๆ เพราะว่าปกติกับมีแต่ไปลองไปล่ำค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับ
ขอบคุณ FC พ่อที่เป็นจือใดนะคะมือนี้สาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ
แม่นครับ ครับ
ฝากเอ็นดูเมตตาพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เจ้าของวันเกิดนะคะ มีความสุขสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ มีแต่รวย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 เด้อค่ะสาธุคนมาร่วมงานทุกคนก็ขอให้รวยรวยรวยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยแล้วกันนะครับ
เออผู้ใดอ่ะ
ไอ้ฮอตดี้ทวีสุข
ทวีศักดิ์ เออครับฮอตดี้ทวีศักดิ์กับน้องปุ๋มปุ๋ม
ป๋อมแปมฮะ
เออน้องปุ๋มปุ๋ม
ป๋อมแปม
เออป๋อมแปมป๋อมแปม
เออ โอ้ย
ปลายนาหมูกระทะอำเภอสมเด็จกับพี่น้องเอ้าความมวลความตื่นบ่ท่านมีซ้ำนี่ครับยังมียาวๆอีกอยู่ไปเลย
ครับผม ใช่แล้วครับ ครับผม ไปเลยครับไปเลย ลองเพลงสู่เพิ่นฟังกันหนึ่งผลงานเพลงก่อน
ในสกีมันบ่แม่น
แมน
เอวลอยอยู่ใส่เอวลอย น่าจนได้โดนเย็นยามมาของมาวันเสีย สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้เราเหมือนมาเจอความรวย
ปฏิบัติการเซอร์ไพรส์พี่เข็มค่ะ
สาวคนสูงเจ้าหันมาสักที
พี่เข็มงงนะคะ ว่าเอาทำไมถึงเพลงพี่เข็มเร็วจังเลย
ตาได้เห็นว่ากา
ที่จริงยังไม่ถึงคิวนะคะ
หน้าน้องเดินขาวจนบอนเห็นแล้วใจอายสวยผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่อยน้องความเห็นอายคนตำต้อยขอบคุณเอลอยที่หลาย อีเด้อ อีเด้อ เพื่อสร้างทาง สร้างทางยังทางความแต่น้ำมันห้ามบ่ได้ บ่ได้ยังกี่อ่านความบ่พูด ความบ่พูดยังกี่อ่านความบ่พูด เฮ้เฮ้เฮ้ สิ่งที่สงวนมีจำนวนจำกัดเราก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ความพูดหลายๆในนั้นเกินความจำเป็น หัวสะดือเย็นยังเราเป็นมันเป็นไป จงน้ำใจเปิดโปกผิวเดินผ่านด้วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาผู้ยากไร้ บ่แม่นหัวงูลงทุนลงดูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นกระใสเสริมแรงเติมใจคนทุกข์นา บ่นึกบ่ฝัน บ่นึกบ่ฝันเมาแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไทยมันใจอายเห็นน้ำทางมันยางเว้น ยางเว้นคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โลกนี้ไอ้บุญเพราะว่ามีบุญรักเหลือลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าคือบุญให้บุญตาให้บุญให้เอวอโลกเอวโต น้อง อยู่น้องเอ้ยขอเอาไว้ ต้องเอาไว้ยามเปิดลายอายเป็นห่วงยานสุขใจบอกกลัว บอกกลัวบอกอายระวังนะ ระวังหาความของใจระวังนะ
มาแล้ว
ไอ้ระวังสาวเอวลอยไอ้ระวัง ไอ้ระวังสาวเอวลอยระวัง เฮ้ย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  ขอเสียงคนมามวนแน่แล้ว ขออนุญาตต่ออีกจากคำสองคำครับนะครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณมาลัยเซอร์ไพรส์นะครับจากร้านมิมี่นะครับช่อดอกไม้ธนบัตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณนะครับ ต้อนรับน้องมิ้นนะครับเจริญศิลป์เข็มกมลชัยขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ให้พี่อุ้มคนเดียวหมดเลย
อ เอานะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับแล้วก็อวยพรคุณพ่อเพิ่นนำนะครับสุขภาพแข็งแรงเอาไปกันต่อจังบ่เสียเวลาเพิ่นครับ
ขอบคุณนะคะ รับรางวัลค่ะ ทุกคนนะคะคนละหนึ่ง
เอาฝากต่อผลงานเพลงซาซากันแล้วกันค่ะพี่น้องก่อนเข้าสู่ช่วงก่อนรองก่อนรับอีกสักหนึ่งรอบนะคะแก้บนฝากตอนพี่น้องเด้อทางบ้านเมืองร่างสุขุสุขนค่ะ
ครับผม รับรางวัลครับทุกคน แกเอาเด้อค่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้
ขอบคุณมาลัยจาก FC พ่อเข็มด้วยนะคะ
เอ้า
อ๋อที่มาพี่สาวแม่แม่ขอบคุณค่ะ ฮะ
เอาเลยบอก ครับผม
ฟังเพลงสาสักก่อนนะพี่น้องเนาะจังก่อนใส่หมอลำกันต่อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC บ้านเขียว ขอบคุณ FC พี่เข็มด้วยนะคะ พอๆกันไหมคลิปต่อไปค่ะ
คิดว่าจื้อไปแล้วบ่อยากหาใคร คิดว่าลาไปแล้วกับความช้ำใจ เบิ่งคนตัวจนใจสลายบ่มีชิ้น ดี แม้สิแพ้สิเพปานใด